อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย อ่ะ มาพี่เขียวครับผมหลังจากที่ปีแตกมาตอนนั้นประมาณต้นเดือนนะ ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย รอบนี้ขอจัดหน่อยละกันทุนมา สองพัน บาท ก็ สองพัน นี้ <laughs> จะเป็นยังไง รอดหรือเปล่า สวยครับ ก็เป็นเกมเกมหนึ่งนะ ที่ค่อนข้างที่ก็จะยากแหละ ไม่ว่าเกมไหนก็ยากเหมือนกัน ก็อยู่ที่ดวงแล้วก็ความอดทนนะ ฟรีก็ค่อนข้างเยอะหน่อย สี่ตัวครับผม อ่ะ ไปครับ เรื่อยๆ ขอสักที อุ้ย น่าสวยอยู่นะ ก็ฝากด้วยนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่แบบ ช่วงนี้จัดแล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยแตกอะ่ะ ผมว่าน่าจะพัก พักได้นะ <laughs> ผมเองก็เป็นเหมือนกันครับผม สวยครับ นี่คอมโบดีนะเนี่ย ถ้าเกิดมีฟรีนี่ก็น่า น่าซื้อ น่า น่าแบบ เออ น่าไป แต่มันซื้อไม่ได้ครับผมเกมนี้ ลุ้นฟรีอย่างเดียว กับแตกนอก แตกนอกนี่แบบ จะไม่ค่อยมีนะ นานๆจะมี แล้วฟรีก็ค่อนข้างยากเลย เราก็ไปแบบ นิ่งๆเงียบๆนะ มันต้องมีรอบฟุก ก็จัดไปแบบเบ็ดสามสิบเลยก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ เพราะว่าหวัง หวังแตกนอกเท่านั้นเอง สวย เอครับ อือหือ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีแบบโบ๊ะบ๊ะบุ้มบ้ามแบบก้อนตรงก้อนโตอะไรนะ มีแต่แบบ กดหายครับผม ค่อนข้างที่จะเอ่ยเฉยนิดนึง โอ้โห เออ แบบนี้ แต่นั่นแหละฟรีนะ ฟรียังไม่มี อุ้ยสิบครับ สวย มาครับ คอมโบได้นะ คอมโบรัวๆครับผม แต่ฟรีนี่ไม่มีเลย อื้อหือ เกือบมาก โอ้ ตายอยู่นะ สี่ สี่ สี่ปลายปลาย สี่ สี่ห้าร้อย อือหือ โอ้โหเงียบมาก เปลี่ยนเบ็ดดูไหมอะ อ่ะสี่สิบครับเปิดออโต้ไปหมดเป็นพันแล้วเนี่ย อือหือค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยวะ เกมนี้ อู้ ฟองเบียร์ สวย สิบ อื้อหือ สักฟรีเธอ มาสักที โอ้ย อ้าวยังไง โอ้โห ไม่มีสักฟรีครับสิบ เอ้ยเอาว่ะ ฟรีแรกโอ้โหนานนมนมนาน สิบห้าหมุนเป็นสี่สิบมา เชื่อข้าด้วย ขนมปังโอ้โห อื้อหือ จ่ายแน่ อื้อหือ หมุนเยอะจริงนะสิบห้าหมุนอะ โอ้โหหายไปแล้วมาห้าหมุน โอ้ยตาย สวย มา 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 เพื่อนมา มา มาครับอีกหนึ่ง ยังไงอีกหนึ่งครับ ขอช็อตแตกในครับแม่มาไหม โอ้ย อื้อหือ ได้ไม่คุ้มเลย โอ้โห อย่างเงียบ ไม่ถึงสองพัน ไม่ถึงพันนี้อะ โอ้โห เข้าก็ยากอะไร จ่ายยากกว่าวะ สี่ร้อยสิบแปด โอ้ตาย จริงๆนะคือแบบ เกมนี้คือเข้าแบบ เข้าก็ยากแล้วอะ จ่ายยากยิ่งกว่าครับผม โอ้ย สวย มันจะมาไหมล่ะ เอ ครับ อื้อหือ อื้อหือเคิร์ฟมาก โอเค เบ็ดสี่สิบได้เข้าฟรีนะ แต่ก็ไม่ได้คุ้มเลยเพื่อนๆ มันไม่มีคอมโบแล้วก็จ่ายแบบโคตรน้อย โห ไอหมวกเขียวนี่แบบ ไม่เห็นนานมาก โอ้โห เพิ่งจะมาเห็น เขียว โอ้ย โอ้โห มิดจีรีเลยครับ พี่น้อง ดูดิ เจก็ไม่เจนะไอตัวเนี้ย โอ้โห อืม เจมา โอ้โห วายเชื่อมควยเลยเนี่ย เครียดว่ะ อ่ะต่อวะ อ่ะพอละเพื่อนๆ เข้าฟรีหนึ่งรอบครับ เบ็ดสี่สิบ ไปไม่ไหวละ คืออย่างที่เห็นก็อย่างที่บอกไปว่าเข้าฟรียากกว่า <laughs> จ่ายยากกว่าเข้าฟรีเจ๊ ท้อแท้ อ่ะ รอบนี้พี่เขียวไม่ปังครับผม เอาเป็นว่า รอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับผม กราบสวัสดีครับ